สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ เรามียำลูกชิ้นค่ะ
น้ำสิบกินนี่ ไปแล้ว
น้ำจิบไปละผักกาดดองค่ะ อ้าวนั่งอยู่เฝ้าอยู่ โอ้ยผ้าเน่า เอาจะเอาไว้ตรงไหนผ้าเน่าเอาเอาเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมเอา เอา
ไปโรงเรียนกี่แล้วพาไปได้ต้น
เธอฉันขอนั่งทับเลยนะ
อืม
อันนั้นก็บ่สนเลย
อร่อยกินได้ก็อร่อย
วันนี้หน้าขาวเปล่าดูหน้าหน่อยดิโอ้ขาวอยู่เว้ย อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม ต้มยำรวมมิตรค่ะ นี่คือลาบปลานะคะลาบปลาดุก
ให้ตุ่มให้
อ่อนต้มไก่ ต้มไก่ไปตอนเช้า ต้มยำรวมมิตร คั่วไก่บ้าน ซุปหน่อไม้ กินข้าวด้วยกันนะคะทุกท่าน
ขอจบเกม
ดองค่ะ แล้วก็ลาบปลานะคะ ต้มยำ ต้มยำกุ้ง ปลาหมึกรวมมิตร คั่วไก่บ้าน แล้วก็ฮอทดอก ไส้กรอกอีสาน แล้วก็นี่
เดี๋ยวจะปลา มีปลาด้วย
หน่อไม้ ซุปหน่อไม้ กับข้าวเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ กินข้าวด้วยกันนะคะ อิ่มยังไอตัวเล็ก ยังไม่อิ่มใช่ไหม ตัวเล็กยังไม่อิ่ม อาบน้ำปะแป้งขาววอกเลย เผ็ดใช่ไหม
กินยังไงมันจะหมดจานเนี่ยฮะ
ห้าจาน ห้าจานหนู
กินข้าวด้วยกันนะคะ ยำค่ะ ยำลูกชิ้น ฮ่า เผ็ดเหรอ
เอ๊ะ
ผักกาดดอง ลาบปลา แล้วก็ต้มยำรวมมิตร คั่วไก่บ้าน อาหารเยอะแยะค่ะ วันนี้อาหารเยอะแยะ โอ้ร้อนนะเว้ย อากาศ ร้อนเหงื่อแตกเหรอ เอาได้เนี่ยมันเอาคือฝนที่ตก
พัดลมสองตัวสามตัวแต่บ่มีมันเสียบ พากันหล่อนบนจ้ะ ลูกศิษย์ว่าเสียบตัวพัดลมโอ้ยปักในบาทนี้ว่านี่
ผักกาดดองนะคะ ยำลูกชิ้นค่ะ เหลือน้อยเดียว เด็กๆกินเกลี้ยงแล้ว ต้มยำกุ้ง รวมมิตร ปลาหมึก คั่วไก่บ้าน
มันคือจิบูด อายุ
ลาบปลาค่ะ นี่คือลาบปลานะคะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกอะไร ซุปหน่อไม้ กับข้าวเยอะแยะค่ะวันนี้ มันมีไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ